ครับ
ครูกฤษณีสุวรรณประเสริฐค่ะสอนอยู่กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ คือตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะก็รู้สึกว่าเป็นบุญที่ได้มาทำงานที่โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมเพราะเป็นที่พระราชสมภพของสมเด็จพระนเรศวรนะคะ เมื่อย้ายมาอยู่เนี่ยก็ทำงานจากที่บรรจุเดิมเพียงปีเดียว ก็ยังเด็กอยู่ก็ได้รับความอบอุ่นจากพี่ๆต่อมาก็จากเพื่อนร่วมงานจากน้องๆนะคะ ถ้า พูดถึงกับนักเรียนเนี่ยครูมีความรู้สึกว่าเด็กนักเรียนโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมหรือโรงเรียนชายเนี่ยนะคะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จะเป็นเด็กที่ร่าเริง เวลาครูสอนเนี่ยเขาจะสนุกนะคือไม่ได้ครูไม่ได้เป็นคนตลกที่ทำให้สนุกนะคะแต่เขาก็จะ มีความสนุกกันเองเรียนอย่างมีชีวิตชีวา และก็ตั้งใจเรียนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าครูเข้มงวดกวดขันหรือจำเป็นจะต้องลงโทษหรือว่าดุด่าว่ากล่าวอะไรเนี่ย จะไม่มีใครที่มาทำอารมณ์โกรธใส่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะผูกพันกับครูจนกระทั่งจบไปอันนี้ไม่ใช่หมายถึงจากกับครูคนเดียวนะคะ กับครูทุกคนเลยนักเรียนจะเป็นแบบนี้จบออกไปแล้วกลับมาหาครู มีความผูกพันกับครูนะคะแล้วก็บรรยากาศในห้องเรียนเนี่ย สนุกสนานแต่ไม่ได้แปลว่าไม่ตั้งใจเรียนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อจะต้องมีการสอบแข่งขันหรือเป็นการไปทำกิจกรรมแข่งขันทักษะต่างๆเนี่ยก็จะตั้งใจอย่างเอาเป็นเอาตายแล้วก็ได้รางวัลกลับมาทุกครั้งค่ะ โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมเนี่ยค่ะเป็นโรงเรียนที่ยิ่งใหญ่เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดมีชื่อเสียงมาช้านานเป็นโรงเรียนที่เก่าแก่ เรียกว่าเป็นอันดับ2ของประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกัน รักษาชื่อเสียงอันนี้ไว้ด้วยการทำดีคนละเล็กละน้อย เท่าที่ตัวเองจะทำได้ นะคะอย่าแม้แต่จะทำลายขอให้ช่วยกันรักษาความสะอาด รักษาทรัพย์สมบัตินะอย่าทำให้เสียหายนะทำตัวเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนมีวินัยให้สมกับที่ได้ถวายตัวเป็นลูกสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
การที่เราไม่ทำลายโรงเรียนด้วยการทำลายชื่อเสียงหรือไม่ทำลายสิ่งของที่จับต้องได้ก็ถือว่าเป็นการทำความดีแล้วนะคะสำหรับนักเรียนที่ ทำทั้ง เรียนทำทั้งกิจกรรมก็ขอให้แบ่งเวลาให้ถูกต้องครูชื่นชมนะคะกับคนที่ไม่ใช่แต่เรียนอย่างเดียวยังแบ่งเวลาทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะต่อโรงเรียน ขอให้สิ่งดีๆทั้งหลายที่นักเรียนได้ทำนั้นนะคะตอบสนองให้นักเรียนมีอนาคตสดใสเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นประชาชนที่ดีของประเทศชาติต่อไปค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อดรุณวรรณนะคะ นามสกุลสิงหนิภา อยู่กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ แล้วก็ พอครูเรียนจบชั้นมัธยมศึกษา ม.ปลายแล้วนะคะ ครูก็ สอบเข้าเรียนต่อในระดับปริญญาตรี ครูก็ได้เรียนที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็จบในปีพ.ศ. 2518 แล้วก็จากนั้นก็เตรียมตัวสอบบรรจุเข้าทำงาน ครูได้รับการบรรจุเข้าทำงานเป็นข้าราชการครูที่โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2519 แล้วก็ได้รับหน้าที่ปฏิบัติการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ตลอดทุกปีจนถึงปัจจุบัน ถ้านับถึงวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2557 ก็รวมเวลาได้ 38 ปีกับอีก 4 เดือน ทีนี้ในชีวิตความเป็นครูครูรู้สึกดีนะคะ รู้สึกมีความสุข เพราะว่าได้ทำงานตรงกับสาขาที่ได้เรียนมา แล้วก็ได้ทำงานกับเด็กๆ แล้วก็เด็กแต่ละคนนี้มันก็มีความน่ารักแตกต่างกัน ได้สอน ได้อบรม ได้ว่ากล่าว ได้ตักเตือน แล้วก็ได้เห็นพัฒนาการของเขา แล้วก็นักเรียนแต่ละคนก็ ยังไงอารมณ์ดี แล้วก็ไม่โกรธที่ครูได้ว่ากล่าวตักเตือนเขา แล้วก็กับเพื่อนร่วมงานนี่ก็ดีนะคะ ก็มีความเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ก็ให้การดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทีนี้สำหรับ อุปสรรคการทำงานเนี่ยก็คิดว่า ไม่มีนะคะ เพราะว่าโรงเรียนของเราเนี่ย โดยเฉพาะพิษณุโลกพิทยาคมเนี่ยมีความพร้อม อาคารสถานที่ห้องเรียนสื่อการเรียนการสอน แล้วก็มีกิจกรรมพัฒนาศักยภาพของครูทำให้ครูเนี่ยสามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ลุล่วงตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ ทีนี้อุปสรรคเล็กๆน้อยๆที่มีก็คิดว่า อาจจะเกิดจากนักเรียนบางคนที่มีความไม่พร้อมในการเรียนขณะนั้น ซึ่งสามารถแก้ไขได้โดยใช้ความเมตตาพูดคุยกันค่ะ สำหรับสิ่งที่อยากฝากให้นักเรียนในปัจจุบันก็คืออยากให้เขามีความขยัน แล้วก็มีความซื่อสัตย์ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ที่ตนเองเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ทีนี้สำหรับความภาคภูมิใจที่ได้ทำงานที่โรงเรียนนี้ ก็ มีความภูมิใจที่คิดว่าได้ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองเนี่ย ด้วยความรับผิดชอบ แล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นศิษย์เก่า แล้วก็ได้มาทำงานที่สถานศึกษาเดิมของตัวเอง และมีความภูมิใจที่เห็นนักเรียนโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็สำหรับนอกจากนี้ยังมีความประทับใจอีกนะคะ ก็คือประทับใจ ว่าในตลอดระยะเวลาที่ทำงาน ก็ได้รับมิตรภาพอันดีจากเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ได้รับมิตรภาพอันดีจากนักเรียนทั้งที่เป็นศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันจ้ะ ตลอดเวลาที่ครูทำงานอยู่ในโรงเรียนนี้ครูก็รู้สึกดีนะคะ เพราะว่าได้รับมิตรภาพอันดีจากเพื่อนร่วมงานทุกคน แล้วก็มิตรภาพอันดีจากนักเรียนทุกคนค่ะ ที่เป็นทั้งศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครูชื่อประภาศรีนามสกุลรื่นฤทธิ์ค่ะ สอนอยู่กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศค่ะ วิชาภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ เรื่องอุปสรรคไม่มีอะค่ะ มันก็เป็นอุปสรรคมันไม่ได้เรียกว่าเป็นอุปสรรคเนาะ ปัญหาเล็กๆน้อยๆก็แก้ไปวันต่อวันนะคะ แต่เป็นความรู้สึกที่ดีๆในทุกๆวันนี่เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยค่ะ แบบ ก็ ทำงานด้วยความสุขค่ะ เพราะว่าชอบกับบุคลิกกับเด็กชายอยู่แล้ว โอเคอะค่ะ ไม่มีอะไรที่เป็นปัญหา มีความรู้สึกที่ดีค่ะ จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะ แรกสุดเมื่อก่อนที่เราอยู่ที่พระราชวังจันทร์ก็รู้สึกเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่พระราชสมภพ ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช รู้สึกว่าที่นั่นเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราไปผูกพัน พอมาย้ายมาที่ใหม่ก็รู้สึก ไม่ตอนแรกคิดว่าไกล ในที่สุดก็มันไม่ไกลเลยอะค่ะ รู้สึกมีความสุขด้วยซ้ำที่เห็นรถติด ตอนเช้า ผู้ปกครอง มอบความไว้วางใจให้กับเราเนาะ ไกลๆก็ยังตามมาให้พวกเราได้สั่งสอนลูกเขา กับนักเรียนก็อย่างที่บอกอะค่ะ นักเรียนชายพูดง่ายสอนง่าย แล้วก็แล้วกันไป อบรมแล้วก็แล้วกันจำไม่จำแต่เขาก็เป็นเด็กดีมาทุกรุ่นค่ะ กับเด็กหญิงช่วงหลังมาดูเด็กหญิงนี่ ก็ต้องเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งอะค่ะ เขาไม่ได้ดื้ออะไรค่ะ เพียงแต่พูดกับเขาดีๆ แล้วเขาก็จะทำลับหลังก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเป็นธรรมดาค่ะ กับเพื่อนครูบาอาจารย์ทุกท่านเมื่อก่อนนี้เข้ามาแรกๆก็เป็นเด็กอายุ 21 ปี ก็เป็นน้องๆของเขา เขาก็เมตตา ในฐานะที่เป็นครูใหม่ ก็ช่วยประคับประคองให้เป็นครูมาจนทุกวันนี้ พอทุกวันนี้ก็กลายเป็นครูที่แก่ที่สุดของโรงเรียน ครูบาอาจารย์คนอื่นๆบุคลากรท่านอื่นก็เป็นรุ่นน้อง เป็นรุ่นหลานที่น่ารักอะค่ะ ก็อยากให้นักเรียนพิษณุโลกพิทยาคมทุกคน ทำตัวให้สง่างาม ให้สมกับเป็นพิทยา แล้วอยากให้ช่วยกันดำรงไว้ซึ่งความเป็นโรงเรียนที่เก่าแก่ มีชื่อเสียงมานานศิษย์เก่าก็ได้ทำชื่อเสียงให้กับเราเยอะแยะตั้งหลายท่าน อยากให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ช่วยกันทำสังคมให้น่าอยู่ เป็นคนดีของสังคม มีความสุขมีความเจริญแล้วก็หันกลับมาดูโรงเรียนเราบ้างอะค่ะ
39 ปี 7 เดือน 4 วัน ของการอยู่ในพิษณุโลกพิทยาคมครูมีเรื่องราวเยอะแยะมากมาย ไปไหนพิทยาสถาพรตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นักเรียนมีรุ่นพี่ที่ยิ่งใหญ่ และต่อไปผู้ที่ยิ่งใหญ่คือนักเรียนทั้งหลาย ฝากความรักความสามัคคี มายังคุณครูทุกท่าน นักเรียนพิษณุโลกพิทยาคมทุกท่านสวัสดี
สาระอะไรครับ
ชื่อสิริวุฒ ชุนวรรณสอนอยู่กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ความรู้สึกเพราะสอนราชการมาทั้งหมดร่วม 40 ปีก็รู้สึก ภูมิใจที่ได้สอนลูกศิษย์หลายคน จนประสบความสำเร็จบางคนก็เป็นอัยการบางคนก็เป็น นายพลก็มี นายพลตำรวจเป็น พวกระดับใหญ่โตเป็นผู้พิพากษาก็มี ก็รู้สึกภูมิใจเพราะว่าได้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่เขาทุกคนรวมทั้งแก้ปัญหาต่างๆที่เด็กมีปัญหาเราก็ให้ความช่วยเหลือตลอด จนเขาประสบความสำเร็จรู้สึกภูมิใจ ถ้าพูดถึงที่โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมความตั้งใจก็คือบุคลากรภายในโรงเรียน ของโรงเรียนชายก็มีความ มีไมตรีมีอะไรนะก็เรียก เป็นบุคลากรที่ดีต่อกัน นะดีต่อกันและนักเรียนก็ สนใจเวลาที่ครูสอนเชื่อฟังดี ก็ภูมิใจตรงนี้ที่ว่าเรา ไม่ให้เราท้อแท้มากเกิน ให้มีกำลังใจในการสอน แล้วมี ทำหน้าที่การสอนได้ถูกต้อง ถ้าพูดถึงอยากจะฝากนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่นี่ก็คือหนึ่ง ให้สนใจเรื่อง อาจารย์ที่สอนภายในชั่วโมง ให้ตั้งใจฟังให้ดีและให้จำแล้วกลับไปทบทวนหน่อยเพื่อที่เขาจะได้ เป็นพื้นฐานในการเรียนต่อมหาวิทยาลัย ต่อ อาชีพของเขา ในภายภาคหน้า ตลอดชีวิตที่ครูทำงานมา 40 ปีเต็ม ก็ได้ปฏิบัติหน้าที่การสอนคณิตศาสตร์อย่างเต็มความสามารถแล้ว ส่วนนักเรียนจะรับได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับนักเรียน ครูขอฝากเพียง จงคิดดีทำดีปฏิบัติดีเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่และเป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติขอฝากแค่นี้ครับ
ตลอดระยะเวลาการเป็นครูนี่ 41 ปีนะคะ ถึงจะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการทำงาน ก็ต้องบอกว่า ครูเป็นเพียงแค่หยุดการทำงานแค่นั้นนะคะ ครูก็ยังเป็นครูของนักเรียนตลอดไป วันนี้นักเรียนทำอะไรให้คุณพ่อคุณแม่บ้าง แล้วเมื่อถึงโรงเรียนมองที่เครื่องแบบของตัวเอง แล้วก็ถามตัวเองว่านักเรียนทำอะไรให้กับโรงเรียนบ้าง เพราะฉะนั้น หน้าที่ความรับผิดชอบ นอกจากท่านผู้บริหาร ครูบาอาจารย์ นักเรียนทุกคนจะต้องช่วยกันรักษาชื่อเสียงของโรงเรียน ช่วยกันสอดส่องดูแล แล้วก็ให้ ความเอาใจใส่กับสถาบันของเราครูฝากสถาบันแห่งนี้ไว้กับบุคลากรทุกท่านและนักเรียนทุกคนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่ๆทั้ง6ท่านนะคะ คือในโอกาสที่พี่การพิชยา พี่ประภาศรี พี่กฤษณี พี่ดรุณวรรณ พี่ธีรรัตน์ และพี่สิริวุฒินะคะ จะเกษียณอายุราชการในปีนี้ ดิฉันคุณครูนพวรรณทับทิมทองในนามของตัวแทนครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้พี่ๆทั้ง6ท่านมีความ สุขกายสบายใจ ใช้ชีวิตในวัยเกษียณอย่างมีความสุข พวกเราน้องๆก็จะจดจำคุณงามความดีที่พี่ๆสร้างไว้ให้กับโรงเรียน สร้างไว้ให้กับองค์กรและนักเรียนของเรานะคะ แล้วเราก็จะ ถือเป็นแบบอย่างปฏิบัติกันต่อไป ขอบคุณค่ะ
ขอให้ พี่การพิชยาหรือพี่เบนของพวกเราเนี่ยนะคะ มีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยม น้องๆนะคะ กลับมาเยี่ยมน้องๆที่ห้อง แล้วก็ลูกศิษย์ทุกคนนะคะ หวังว่าจะพบกับอาจารย์การพิชยาในงาน เลี้ยงรุ่นของนักเรียนนะคะในปีต่อๆไป ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อยากฝากถึงพี่สาว พี่เสียดนะคะ คือตั้งแต่ที่ได้มาบรรจุ ที่โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมที่โรงเรียน ตั้งอยู่สถานที่เดิมสิ่งแรกที่ ได้เจอพี่เสียดแล้วก็พบเจอพี่เสียดก็คือ รอยยิ้มจากพี่แล้วก็ความเอื้ออาทรนะคะพี่เป็นคนใจดีและเอื้ออาทรต่อน้องๆทุกคนนะคะในกลุ่มสาระพี่เป็นคนน่ารักค่ะ แล้วอยากจะบอกถึงพี่เสียดบอกว่า ความคิดถึง ในตามความหมายของน้องคนนี้ก็คือความทรงจำมันจะเกิดได้คือต่อเเมื่อเรามีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มให้กันนั่นคือความหมาย เราในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์นะคะจะคิดถึงพี่ค่ะ
หัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแบบแนบอิงนิรันดร์ ฉันจะยอมมอบกายพักพิงแบบแนบอิงนิรันดร์